ดูดูดูเอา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 เดี๋ยว อะไรของคุณเท่งอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไงไหนบอกสิเนี่ยไม่ควรตัดผมทรงนี้เราอะ
เป็นของอะไร อะไรนะ
ตัดผมทรงนี้ไม่ได้เลย
ใจร้อนเหรอ
เออใจร้อนมาก
ความเป็นไทยไง
โอ้ เอากัปตัน กัปตันเหรอ
ไหน
รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยเอา
อ๋อมันคืออะไรอ่ะ
เปิดสิ ขนมขนมเปิดเลยน่ากินไหมอะไรอย่างงี้
อ๋อ
นี่ไงคะคุณพี่
กระดาษก็กินได้นะ
เป็นขนม
พี่น่ากินไหมเนี่ย
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ฝากไปให้คุณแม่มาลานะ
อ๋อเป็นขนม
นี่ค่ะ ค่ะ
อะไรเนี่ย
โบลีดาสวีทของพี่ลิง
โอ้โห ดูแพ็กเกจของเขาดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วเปิดมาคือกลิ่นหอมเลยนะ
อืม
แล้วก็ใส่กล่อง นี่ผมไม่สามารถจะกินข้างในได้เนี่ยผมเริ่มแรกผมจะกินกล่องเลยเนี่ย
เฮ้ยสวยเกินใช่ไหม
กล่องสวยมากเลยอ่ะของคุณลิงครับคุณลิงเขานี่ นะ ฝากคุณแม่มาลาขอบคุณคุณลิงครับผมขอให้
ให้อาจารย์
ขึ้นต้นมะพร้าวเก่งๆนะครับ
ขอบคุณพี่ลิงด้วยนะ เป็นขนมอะไรเนี่ยไม่ต้องใส่แมสนะหรือไง
อลัวอลัว
อารัวอ๋อนี่ขนมร้านพี่ลิงนะครับนะฮะที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอก็เห็นเปิดร้าน
บริดานั่นแหละ
ไม่ใช่เชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่
นั่นแหละ
เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่เอ๊ะคุณเหมียวนี่ก็
อ้าวเหรอ
ก็
นะ
อยู่แถวนั้นด้วยน่ะ
นี่โอ้โหเอ๊ะนี่เหมือนเคยเห็นนะเขาเรียกอะไรนะ
อารัว
เนี่ยนะ
อารัว
ใช่
มีสีน้ำตาล
อันเนี้ย
คุณแดง
อลัว
แล้วเนี่ย
เนี่ยอะไร
<laughs> อะไรก็เหมือนเดิมเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยก็ทำมาใหม่อันนี้น่ากินมากอารัว
อ๋อเหรอ
ใครมือใคร <laughs> มือใครเนี่ย
อารัวอร่อยมาก
เอาไปกินมานี่พี่ลิงเขาให้มา
โอ้ อร่อยอันนี้อร่อยอารัวที่เขาทำเป็นดอกไม้
นี่เขาเรียกอะไร อารัวอันนี้อะไร
อลัว อะไรแต่ทั้งหมดเนี่ยอร่อย ทั้งหมดเนี่ยอร่อย
พี่เล่นพูดถูกต้องอร่อยมากด้วยไม่อร่อยอย่างเดียว
คือต้องเหนือกู อร่อยมากด้วย
โธ่ แชมป์
ลูกชิ้นแชมป์
ไม่ใช่แชมป์โจ๊กแต่โจ๊กโอ้อันนี้เขาเรียกอะไรมาตูม
ไม่ใช่
ชิมสักคำดิชิมสักคำให้พี่ลิงหน่อย
พระบวชแล้ว ก็บวชอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาตูมที่เป็นดารา
อ๋อ
อ่ะขอบคุณพี่ลิงด้วยนะฝากมาให้นะขอบคุณมากๆเลย
พี่ลิงบอกกินให้อร่อยนะคะ
อ่ะก็ต้องกินเนี่ยฮะ
ค่ะ
ฝากมาให้แล้ว
อย่าดมนะอย่าดม
ฉีกเป็นไหม
นี่เดี๋ยวจะกินโชว์อันนี้นะ
อันนี้ไส้สับปะรดฉีกเป็นไหม
เนี่ย
ฉีกเป็นไหม
นี่ไง
ฉีกไม่เป็น ล้างมือยัง
นี่ล้างแล้ว
ข้างในเป็นไส้อะไรคะกัดไม่ใช่
อะไรครับ
ข้างในเป็นไส้อะไร สับปะรด
สับปะรด
เป็นสับปะรด
เป็นไง
อร่อย
ไส้เยอะกว่าซาลาเปาโหน่งไหม
ผมว่านี่เยอะกว่า
เขาขาย ซาลาเปาโหน่งเขาให้กินแป้งเขาไม่ได้
อ๋อเน้นแป้งเหรอ
ให้กินแป้งจะมีสุขภาพที่ดี ทิ้งหมูกินแป้งขอบคุณพี่ลิงนะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะไปกินนี่ร้าน ก็สั่งได้นะ
โบลีดาโบลีดา
นี่
ไปส่งไป
ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับขนมอร่อยๆวิลล่าโมริดานะครับใครนะฮะที่แวะไปเชียงใหม่ถ้าคุณไม่แวะไปร้านนี้ถือว่าคุณไม่ถึง เป็นขนมที่อร่อยที่สุดนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับสามารถเก็บไว้ได้นานใส่กัญชาอย่างเดียวนะฮะเป็นของหวานที่ทานแล้วเนี่ยคุณจะยิ้มมีความสุขสุขภาพดี นะฮะยิ้มมีความสุข
ยิ้มยิ้มยังไงยิ้ม
สุขภาพแข็งแรงขอบคุณพี่ลิงนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ส่งของมาให้ผมแต่ว่าขนมนี้นะตอนนี้น่าจะไม่เหมาะกับผมน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่า
เขาได้ไปแล้วเขาได้ไปแล้ว
หมดแล้วฮะ
เอาหมดไปแล้วอุ้ยทำไมกินของหวานเยอะจังปกติไม่กิน
เป็นคนติดหวาน
ไม่น่าแหละผู้หญิงถึงติด
อุ้ย
วิลล่าโมริ
เฮ้ยเหี้ยเอาจริง
กินแล้วจะตดดังด้วย ขอบคุณครับพี่ลิงครับ
ถ่ายดิให้ด้วย